มาพบกับสองจันทุวันวิถีบ้านบ้านนะคะวันนี้จะมาถ่าย MV เพลงค่ะ cover เพลงเป็นเพลงแหลงนะคะมาติดตามกันเด้อค่ะหลายๆเด้อ
ไป
ไทยอยู่นี่ ไทยคือไรสด
ถ่ายเหรอเนาะ อันนี้เดินทางมาถึงแล้ว บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากเลย โปรดิวเซอร์ใจดีกำลังเตรียมของ
โปรดิวเซอร์ใจดีแล้ว เดี๋ยวสิให้อยู่ดอกแค่เทีย
โปรดิวเซอร์ใจดีก็กำลังเตรียมของ อุปกรณ์มี กล่องมีอะโหล อันนี้คืออันนี้ยังนะ
ลำโพงบลูทูธครับผม
ลำโพงบลูทูธโอ้มีทุกอย่าง
ตัวเล็ก ถ้าตัวเล็กเนี่ย มันพกพาไปคนเดียวก็ง่าย
จ้า
ถ้าตัวใหญ่มากอะ ต้องมีทีมงานมาซอย
อันนี้เข้ามากันแบบง่ายๆเลยนะคะ ส่วนนักร้อง แสนสวย <laughs> เตรียมโต๊ะให้พร้อม บรรยากาศ ฝายราษี จังหวัดศรีสะเกษมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีแต่เฮ้ยมื้อนี้เฮ้ยอุ้ยบรรยากาศตรงนี้ดีแห้งนี่มันได้งามใหม่นี่แหม่ งามแห้งเนาะอุ้ยสวยสวย บรรยากาศสวยมากค่ะฝายราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้าศรีเกษไม่ดีหลายบอนเด้อ วันนี้พามาเที่ยวบรรยากาศ แสนสวยนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง คนกับมาหลายเด้อมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันหยุด วันเสาร์ วันหยุดเราก็เตรียมตัว เตรียมถ่ายทำแล้ว ฝากติดตามผลงานเพลงเราด้วย นี่พาลูกสาวมานะคะ ช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆเท่านี้ละจ้า บ่ได้ใกล้บ้านใกล้เฮือนหรอกจ้า อยู่ใกล้ๆ นี่เนาะค่ะเนาะบรรยากาศสวยๆค่ะ บรรยากาศถ่ายทำนะคะ บรรยากาศ
พร้อมยัง
บรรยากาศการถ่ายทำค่ะ บรรยากาศการถ่ายทำนะคะ ของน้องกวางนะคะ กวางจันทราวิมลนะจ๊ะของลูกสาวนะจ๊ะเนาะช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ มีอะไรให้พี่น้องได้รับชมอีกเยอะแยะนะคะ ให้พี่น้องเข้ามาติดตามชมผลงานของพวกเรา นะคะบ่ว่าแต่สิเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันชีวิตบ้านๆนะคะ ทั้ง การใช้ชีวิต ในฮั้วในสวนเนาะจ้ะเนาะ นะคะ แล้วก็รวมทั้ง การ เรื่องของการบันเทิงเสียงเพลงนะจ๊ะ เพราะว่าลูกเต้า เขามีความสามารถในการด้านร้องเพลงนะคะ ก็เลยให้น้องเขาทำเพลงนะคะ เพื่อความ ให้พี่น้องได้มีความสุขในเสียงเพลงนะจ๊ะ นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพลงของลูกสาวนะคะ ค่ะ ส่วนเพลงของคุณแม่ก็วันที่ 9 สิงหาคมนะคะ สิฮอดนี่เด้อจ้า แม่ก็จะปล่อยเพลงออกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเพลงฮักของแม่เด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอฝากติดตามช่องจันทร์สุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆ ด้วยนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ